ถ้าผมมีอำนาจนะฝากไปถึงท่านนายกด้วยนะครับกฎหมายของเราอ่อนมากทำไมไม่เอาแบบสิงคโปร์ล่ะสิงคโปร์ในสมัยเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยเขามีคนออสเตรเลียมาติดยาไอซ์ยาบ้าเนี่ยแค่เม็ดเดียวนะโอ้รัฐมนตรีเขาจะแขวนคอนะประหารชีวิตรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีอะไรต่ออะไรมากันเป็นแถวมาขอว่าอย่าประหารชีวิตคนของเขานะรุ่งขึ้นเขาแขวนคอเลยนี่ประเทศของไอไม่ใช่ประเทศของยูอย่ามายุ่งเราไม่มีจุดยืนถ้าเรามีจุดยืนเรากล้าทำเนี่ยทำไปเลยแต่ทีนี้ถ้าผมทำไปเนี่ยถ้าเกิดกฎหมายออกมาจริงเนี่ยผมอาจจะโดนคนแรกหน้าบ้านผมอาจจะมีพวกสิทธิมนุษยชนพวก NGO มาดักหน้าบ้านผมเต็มหมดเลยก็ไม่รู้จะเหยียบผมว่าผมนี่ถูกสั่งมาเกิดจากนรกหรือเปล่าอะไรใจร้ายใจดำไม่ใช่ประชากรของเราเนี่ยมันต้องมีคุณภาพประชากรของเราไม่มีคุณภาพนะคุณไปดูสิงคโปร์ดิยาเสพติดเขาไม่มีเด็กรุ่นเนี่ยไม่มีติดยาเลยของเขาเนี่ยเด็กๆของเขาเลยเรียนคอมพิวเตอร์เรียนวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยเป็นอะไรอะไรของเขาเนี่ยเจริญกว่าเราเยอะแต่เด็กของเราจะติดยาบ้ายามาเนี่ย200,000 กว่าเกือบล้านคนนะถ้าคิดกันจริงๆนะแต่เราแก้ไขยังไม่ได้ผมถึงบอกว่าให้ทางรัฐมนตรีหรืออะไรเนี่ยถ้าผมเป็นผมนะผมมีอำนาจนะผมจะให้ประหารชีวิตเลยแต่ประหารชีวิตเนี่ย ในท่านเลขาปปส.ท่านเคยพึมพำว่าประหารชีวิตไม่มีหรอกเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวก็เขียนหนังสือทูลเกล้ากันถวายฎีกากันเดี๋ยวก็ลดโทษไปเหลือไม่ประหารแต่ถ้าเราทำนะเราไม่ต้องทำใต้ดินนะไม่ต้องไปวิสามันหรอกสมัยใครผมไม่รู้นะวิสามันไป 2,000 กว่าคนเราไม่ต้องวิสามันเอาขึ้นมาบนดินเลยเอามาประหารเลยประหารภายใน3 เดือน3 เดือนนี่ประหารไปเลยแล้วก็ถ่ายทอดทีวีด้วยให้คนที่ประเทศได้รู้รับประกันได้ว่าไม่มีใครกล้าทำหรอก
กราบเรียนท่านประธาน และก็ สมาชิกวุฒิสภาที่ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมเนี่ยอยู่กรรมาธิการ ยุติธรรม กฎหมายและก็ตำรวจ ผมเคยไปตรวจงานที่กรมราชทัณฑ์ แล้วก็ คลองเปรม คุกบางขวาง แล้วก็ผมได้ไป ฟังคำบรรยายทางปปส.มาแล้ว ผมก็ไปทางที่ปปส.มาแล้วท่านก็ทำงานได้ดี ทำงานได้ดี แต่ว่า ในคุกเนี่ย 300,000 กว่าคนเนี่ย เป็นติดยาเสพติดตั้งเกือบ 280,000 ซึ่งมันน่าตกใจมาก คุกไทยเนี่ย เป็นที่รองรับของคนชั่ว ที่ค้ายาติดยาเนี่ย ได้ดีมากเลยเพราะว่า ถ้าผมจะพูดไปเนี่ยผมเคยคุยกับคนพม่าที่มันทำความผิดนะบอกเฮ้ยเอ็งไม่กลัวเหรอเขาบอกโอ้ยติดคุกไทยไม่ค่อยบอก ไม่กลัวหรอกเขาบอกว่าติดคุกไทยเนี่ยกินอาหาร3 มื้อ อาหารครบ5 หมู่ด้วย เช้าเช้าออกกำลังกายอีกต่างหาก ในคุกก็มี สถานพยาบาลให้ดูแลด้วย แต่ท่านลงไปติดคุกพม่าคุกต่างประเทศดิ ท่านตายแน่ๆเลย แต่นี่คุกไทยเนี่ยดี แต่ทีนี้ว่าผมเองเนี่ยผมอยากจะเสนอว่าข้อแก้ปัญหา แก้ปัญหานี่หมายความว่า คือแก้ปัญหาเนี่ยกฎหมายของเราเนี่ยอ่อน ผมเคยคุยในปปส.ผมบอกว่า ผมไปตรวจงานที่จังหวัดเลยก็ไปนะ จังหวัดเลยเนี่ย194 กิโลเมตรเนี่ย ตำรวจทหารน่าสงสารมากที่สุดเลย พ่อค้ายาเทคโนโลยีเหนือกว่าเรา เขาใช้โดรนฟาร์มร้อนนะบิน survey ดูว่าตำรวจทหารตชด.อยู่ที่ไหน ถ้าโดรนฟาร์มร้อนตรงนี้มี เขาไม่ขนยาเข้ามานะ ตำรวจน่าสงสาร บางทีคุยกับผมบอกว่าท่านพอผมเห็นโดรนผมต้องไปนอนใต้แคร่นะมันจะได้ไม่มีขึ้นความร้อน นี่ ทางนั้นก็ไม่มีโดรนนะ ท่านทางประธานท่านบุญจันทร์พยายาม จะของบประมาณ ท่านประธานของผมจะของบประมาณมาทางปปส.ว่า จะให้สู้กับเขาได้ ก็คือจะขอโดรนหรือขออุปกรณ์ที่มันมีความสำคัญในการที่จะไปปราบปรามพวกที่กระทำความผิดทั้งหลาย กฎหมายเนี่ยผมยังพูดที่ปปส.เลยว่า อย่าบันทึกการประชุมนะครับ ที่ผมพูดเนี่ยพูดจากใจนะ พูดเหมือนคนโง่ๆอ่ะคนมาจากผมเป็นสวจังหวัดนครปฐมเนี่ย แต่ว่าผมอยู่ในกลุ่มศาสนาแล้วก็ผมได้มาอยู่ในกลุ่มกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมและตำรวจด้วย ทีนี้ผมถ้าถอยให้ผมเสนอกฎหมายนะ ผมจะภายใน6 เดือนนะ ผมจะไม่ให้มียาเสพติดแม้แต่เม็ดเดียวเลย ใครเชื่อผมไหมเนี่ย ผมทำได้นะ ถ้าให้ผมมีอำนาจนะฝากไปถึงท่านนายกด้วยนะครับ ว่ากฎหมายของเราอ่อนมาก ทำไมไม่เอาแบบสิงคโปร์ล่ะ สิงคโปร์เนี่ยสมัยเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยเขา มีคนออสเตรเลียมาติดยาไอซ์ยาบ้าเนี่ย แค่เม็ดเดียวนะ โอ้รัฐมนตรีเขาจะแขวนคอนะประหารชีวิตรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีอะไรต่ออะไรมากันเป็นแถวมาขอว่าอย่าประหารชีวิตคนของเขานะ
รุ่งขึ้นเขาแขวนคอเลย นี่ประเทศของไอไม่ใช่ประเทศของยูอย่ามายุ่ง เราไม่มีจุดยืนถ้าเรามีจุดยืนเรากล้าทำเนี่ยทำไปเลย แต่ทีนี้ถ้าผม ทำไปเนี่ยถ้าเกิดกฎหมายออกมาจริงเนี่ยผมอาจจะโดนคนแรกหน้าบ้านผมอาจจะมีพวกสิทธิมนุษยชนพวก NGO มาดักหน้าบ้านผมเต็มหมดเลยก็ไม่รู้จะเหยียบผมว่าผมนี่ ถูกสั่งมาเกิดจากนรกหรือเปล่าอะไรใจร้ายใจดำไม่ใช่ ประชากรของเราเนี่ยมันต้องมีคุณภาพ ประชากรของเราไม่มีคุณภาพนะ คุณไปดูสิงคโปร์ดิยาเสพติดเขาไม่มีเด็กรุ่นเนี่ยไม่มีติดยาเลยของเขาเนี่ย เด็กๆของเขาเรียนคอมพิวเตอร์เรียนวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยเป็นอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยเจริญกว่าเราเยอะ แต่เด็กของเราจะติดยาบ้ายามาเนี่ย200,000 กว่าเกือบล้านคนนะถ้าคิดกันจริงๆนะแต่เราแก้ไขยังไม่ได้ ผมถึงบอกว่า ให้ทางรัฐมนตรีหรืออะไรเนี่ยถ้าผมเป็นผมนะผมมีอำนาจนะผมจะให้ประหารชีวิตเลยแต่ประหารชีวิตเนี่ย ในท่านเลขาปปสขอโทษที่เอ่ยชื่อนะท่านเคยพึมพำว่า ประหารชีวิตไม่มีหรอกเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวก็เขียนหนังสือทูลเกล้ากันถวายฎีกากันเดี๋ยวก็ลดโทษไปเหลือไม่ประหารแต่ถ้าเราทำนะเราไม่ต้องทำใต้ดินนะไม่ต้องไปวิสามันหรอกสมัยใครผมไม่รู้นะวิสามันไป 2,000 กว่าคนเราไม่ต้องวิสามันเอาขึ้นมาบนดินเลยเอามาประหารเลยประหารภายใน3 เดือน 3 เดือนนี้ประหารไปเลยแล้วก็ถ่ายทอดทีวีด้วย ให้คนที่ประเทศได้รู้รับประกันได้ว่าไม่มีใครกล้าทำหรอก ไม่มีใครกล้าทำแต่เราเนี่ย มันยังไงอะเราลูบหน้าปะจมูกกันอยู่อะ ลูกหลานเราถ้าไม่ติดยาเราไม่รู้หรอกแต่ถ้าติดยามันช้ำใจเท่าไหร่อะ ลูกเป็นบ้าลูกแม่บางทีนั่งทำกับข้าวอยู่ลูกมาฟันคอตายเลยเฉยเลย พี่น้องมาอยู่เฉยๆพี่น้อง อยู่ดีๆอยู่อะไรมาถึงมาฟันคอ มาแทงตาย เฉยเลย คนบ้าเท่าไหร่อ่ะ เรากำลังจะแก้กันที่ปลายเหตุเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเลย ต้นเหตุเนี่ยเราอย่าไปแคร์ต่างชาติไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องแคร์ ภายใน3 เดือนเนี่ยเรามีศาลพิเศษขึ้นมาเลย ตัดสินภายใน3 เดือนนะ ประหารเลยแล้วก็โฆษณาสื่อเลยไอ้นี่โดนประหารชีวิตเนี่ยเพราะว่าค้ายาไอ้นี่ประหารชีวิตแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายเนี่ยย้ายออกไปเข้ากุให้หมดเลยเอาคนใหม่ขึ้นมาแทน ลองดูเดี๋ยวจะทำได้ไหม ท่านว่าทำได้ไหม ถ้าทำตามเนี่ยกองเชียร์ผมบอกทำได้หมด <laughs>
คืออย่างนี้ผมเองเนี่ยผมอยากให้ทำแบบสิงคโปร์อ่ะ เพราะกฎหมายเราอ่อนนะ กฎหมายเราอ่อนผมสงสารตำรวจนะผมไปจังหวัดเลยมาผมสงสารตำรวจมากตชด.สงสารมากเลย แล้วก็เราแก้ไขได้เราเอากฎหมายจากที่ใต้ดินนะขึ้นมาบนดินไม่ต้องไปวิสามัญเขา เอาขึ้นมาประหารชีวิตเลย ภายใน3 เดือนศาลต้องตัดสินภายใน3 เดือนนะ แล้วก็ อันนั้นมันมุสลิมเอาหินเฟี้ยงตายไม่ใช่ท่านอันนี้ขอพูดนะ คนข้างหลังเขาแซวผมมา ทีนี้ ผมอาจจะรุนแรงไปนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่นะผมเด็ดขาด ผมเด็ดขาดนะ หมดเวลาแหมจะให้ผมพูดจนหมดเวลานะผม ท่านประธานขออีกท่านนาทีได้ไหมครับได้โอ้ท่านประธานประงกหัวแล้วผมได้นะครับ ผมอยากให้แก้ปัญหาตรงนี้นะฮะ ถ้าเราลูบหน้าปะจมูกกันอยู่อย่างเงี้ย เด็กของเราที่ติดยาเนี่ยคุณภาพชีวิตไม่มีแล้วไปดูเด็กสิงคโปร์ไปดิไปดูเด็กต่างชาติดิ IQ เข้าไปถึงขนาดไหน นี่ไม่ต้องมาทำร้ายตัวเองยาเสพติดนี่มันทำร้าย ถ้าผมพูดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมี NGO และสิทธิมนุษยชนนี่ไม่ได้นะบาปนะนี่มัน อันนี้มันจะมีนะมันจะมีนะพวกแบบ ผมไม่อยากว่านะเพราะว่าเดี๋ยวผมมีศัตรูไม่ชอบ ผมเองผมเป็นคนชอบพูดตรงๆนะแล้วก็พูดเด็ดขาด ผมเป็นอิสลามเนี่ยผมเคยพูดว่าศาสนาอิสลามเนี่ย ขโมยไม่มีนะ คุณไปประเทศมุสลิมเขาตัดมือนี้ทิ้งเลย แล้วลองทำดิประเทศไทยเราทำได้ไหมทำไม่ได้ เพราะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยคนใจดีใจบุญ ใจบุญสุนทานคนไทยอะ ฮะ
ฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลย
เขาสะกิดอะไรครับ <laughs> ไม่ใช่ ผมก็ใช้เวลามาเยอะแล้วนะฮะผมเกรงใจท่านประธานและท่านประธานเป็นคนใจดีมาก แล้วก็ ท่านให้โอกาสผมตลอดบางครั้งท่านจะเบรกผมเขาก็บอกว่า ท่านไปเตือนผมที่ห้องอาหารบอกนี่ทีหลังอย่าพูดเรื่องนี้นะ <laughs> ขอบคุณท่านประธานขอบคุณทุกคนครับขออภัยด้วยนะฮะครับครับ
ขอบคุณครับ